สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสนเก่งลูกไทยใหญ่หัวใจลูกทุ่งนะเพื่อน ในวันนี้นะครับพามาเพื่อนๆมาดูการฝึกวัวล้อนะครับเพื่อนหรือว่า วัวเทียมเกวียนนั่นเองครับเพื่อนนะครับ เตรียมเกวียนไว้แล้วครับนะครับ นั่นนะครับ ตัวนั้นยังไม่เป็นนะเพื่อนเป็นสไตล์การฝึกแบบ ภาคเหนือแบบไทยใหญ่นะเพื่อนคือว่าใช้ตัวที่เป็นแล้วหนึ่งตัวครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นแล้วนะเพื่อน ตัวนี้ใช้งานได้แล้ว แล้วต้องฝึกเอาอีกตัวหนึ่งครับนะครับ ฝึกตัวใหม่ตัวนู้นครับ เดี๋ยวเราติดตามชมเพื่อนครับ วิธีการ ก็คือเอาตัวที่เป็นแล้วใส่ก่อนครับเพื่อนไม่เหมือนทางน่านนะครับ ทางเมืองน่านนี่ เขาจะฝึกตัวไม่เป็นทีเดียวสองตัวเลยแต่นี่มีตัวเป็นแล้วหนึ่งตัว หรือเรียกทางนี้เขาเรียกว่าตัวซอยครับ ตัวนี้ตัวครูเป็น ตัวสอนตัวที่ไม่เป็นที่ยังไม่เป็น ครับ แล้วก็มันจะใส่ยากหน่อยเพื่อนตัวยังไม่เป็นนะนี่ครับ ถ้าเขาเป็นแล้วนิ่งเลยครับ อ๋อใส่แล้วนิ่งเลยครับนี่ครับ นิ่งแล้วเดี๋ยวเอาตัวนั้นนะครับ มันยังไม่เคยกันเพื่อน ตอนจะจูงมาใส่เนี่ยครับ มันจะยากหน่อย มันตื่นนะเพื่อน ตื่นคนด้วยนะครับ เยาะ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 มามา เยาะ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  เยาะเยาะเยาะมา เอาเยาะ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  เยาะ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  เดี๋ยวครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ก่อนนะ เดี๋ยวนะครับมันไม่คุ้นเจ้าของครับเดี๋ยวผมต้องทำเองแป๊บนึงครับนี่ครับเพื่อน มาไหนมาไหนมาไหน เดี๋ยวนะเพื่อนนี่ ใส่ยาก ยากตอนใส่ เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวลง ใส่ยากเพื่อน เพื่อนยากตอนจะใส่นะครับ มันไม่เคยอ่ะ ฝึกใหม่ครับ เหนื่อย ใส่ได้แล้วครับตอนนี้ เพื่อนใส่ได้แล้วตอนนี้ เอาแล้วครับ หนูเอาได้เหรอ อ๋อไปแล้วเพื่อน เขาไม่ใช้กันนานแล้วครับล้อเกวียน ไม่ว่าแต่ในหมู่บ้านในซอยเลยในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คงไม่มีใครใช้แล้วครับ ในประเทศไทยของเราก็จะมีไม่กี่จังหวัดครับเช่นเมืองน่าน ลำพูนอย่างนี้ก็พอมีอยู่ครับ นี่ไปหาเก็บ ไปหาซื้อเขามาครับเขาไม่ใช้เป็น20 ปีแล้วครับล้อเกวียน ไปหาซื้อมาอนุรักษ์ไว้แล้วก็ไปหาวัวตัวที่เป็นนี่ครับ วัวตัวที่เป็นนี่ไม่มีแล้วครับ แถวบ้านเรา ต้องไปหาจากวัวที่เข้ามาจากพม่าครับเพื่อนเพราะว่าทางพม่าเขาก็ยังใช้อยู่นะ ไปหาซื้อตัวเป็นมาหนึ่งตัวแล้วก็มาเอาวัวเราฝึกเอาครับนี่ครับ อนุรักษ์ไว้ครับเพื่อน ความเป็นไทยใหญ่ความเป็นดั้งเดิมครับ เดี๋ยววันไหนมันขี่ได้มันคุ้นมันเคยแล้วเดี๋ยวผมจะ ขี่ไป ตามแม่น้ำตามขี่ไปแล้วก็ถ่ายให้เพื่อน ได้รับดูรับชมครับหาดูยากครับเพื่อน แต่สมัยก่อนนี่เป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติครับเขาใช้แทนรถแทนยานพาหนะครับเพื่อนใช้ขนของใช้ไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยครับ แต่เดี๋ยวนี้ทำเพื่ออนุรักษ์ครับเพื่อรื้อฟื้น ความทรงจำตอนเด็กๆครับเพื่อน เด็กๆเคยไปกับลุงกับนี่เขาที่เขามีแต่ก่อนในหมู่บ้านนี่มีเป็น20-30 คันเพื่อนสมัยก่อน ตอนนี้นี่มีแต่เขาไม่ใช้กันละ นี่นะครับเพื่อนหลังจากที่ฝึกประมาณชั่วโมงกว่าครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเอาเข้าคอกกันแล้วครับเอาไปปลดออกในคอกนะครับเพื่อน ไปแล้วไปแล้ว วันแรกครับวันนี้ เดี๋ยวไปปลดกันครับในคอกครับเพื่อน เพื่อนปลดแล้วนะครับ ตอนใส่ก็ยากครับตอนปลดก็ยากนะครับเพราะว่าวัวมันไม่คุ้นคนอื่นนะครับมันคุ้นแต่ผม ก็ ถ่ายคลิปไม่ได้เมื่อกี้ต้องไปปลดไปช่วยออก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเรื่องของ วัวล้อครับเพื่อนถ้าชอบก็ อย่าลืมกดติดตามไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็น คลิปไป ฝึกแล้วเดี๋ยวมันเป็นแล้วเราก็ขี่ไปตามแม่น้ำตามนี่ครับ โอเคเพื่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ